สวัสดีครับ วันนี้ 31/367 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะครับ ว่า 7 วันเนี้ยพี่น้องถามราคามาในคอมเมนต์นะเยอะเยอะเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมมองไปว่าฟักนะครับ ฟักนี่คนถามมาเยอะนะครับ วันนี้อยู่ที่ 100ถึง120นะครับ ต่อถุงนะครับ 2ก็คือมะเขือเปราะนะครับมะเขือเปราะวันนี้อยู่ที่100ถึง120นะครับ ต่อถุงนะครับ ลงมานะครับ เมื่อวานก่อน ก็คือ104ก็คือลดลงมาเรื่อยๆครับ 3คือแตงกวาครับแตงกวาเล็กนะครับ วันนี้ก็ถุงละ100ถึง103นะครับตามความสวยนะครับ อันดับ4นี่ผมเป็นอันดับ4นี่คือเป็นถั่วนะครับถั่วฝักยาวนะครับ วันนี้อยู่ที่220ถึง205นะครับตามสวยนะครับ วันนี้ตลาดคึกคืนนะครับเนี่ยบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวก็คืออาทิตย์หนึงอะผมจะมาสรุปว่าราคาผักตัวไหนก็คือพี่น้องที่ว่าถามมาเยอะให้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาใครอยากทราบราคาอะไรก็ถามมาได้นะครับผม